คุณป้าท่านนี้มีตู้เซฟบ่นอยู่หลายวันแล้วว่ามันเปิดยากเปิดไม่ได้ให้คนมาช่วยเปิดหน่อย
อา
ก็ไม่มีใครช่วยค่ะเลยงัดเองเลย พองัดเองตกใจกว่าเดิมค่ะเพราะว่า
อ้าวเจออะไรครับ
ไม่เจอนะสิคะหายหมดทั้งตู้เลย
เออ อุ๊ย
เหลือแต่เอกสารผ่อนรถ
โอ๊ยครับ
ยังงงอยู่เลยค่ะว่ามันหายไปได้ยังไง
เออ
คุณมนกชกรนะคะมนกกชสอนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาของใส่ไว้ในตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้อยู่หลายอย่างค่ะ
อื ม ครับ เออ
ทองอย่างเดียว 20 บาท
อ๋อครับ
ทอง 20 บาทบาทละ 36,000 ค่ะ แล้วเงินอีก
เออ
แต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ มาหากันหลานหลานก็บอกอ้าว
เออครับ
ผมก็ไม่รู้นะ ก็เลยไม่รู้จะโทษใครค่ะ ใครมาเอาไปก็ไม่รู้ หลังจากทรัพย์สินเนี่ยหายไป ก็ไม่รู้จะบอกจะถามใครดีตำรวจก็มาสอบสวนค่ะตำรวจสอบสวนก็มาถึงก็มาบอกว่า
เออ
เอ๊ะ ใครเอาไป
โอ
คุณป้ารู้ไหมคุณป้าบอก
้ครับ
ไม่รู้จะให้การยังไง ไม่รู้จะสงสัยใครแต่สงสัยก็ว่าเมื่อเดือนที่แล้วมาเปิดตู้เซฟเอาทรัพย์สินออกไปหลังจากนั้นก็ปิด
อื ม เออ
พอปิดปุ๊บ เอ้า เข้าไม่ได้อีกเลย รหัสเดิมใช้ไม่ได้ หรือจะเกลือเป็นหนอนเข้าแล้ว
อื มครับ
ก็ไม่อยากจะพูดไปค่ะ สงสัยใครกล่าวหาใครก็บาป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเงียบๆไว้ก่อน อยากให้ตำรวจทำงานนะคะ
อ๋อครับ
เพื่อที่จะหาคนที่เอาทองไป เอาเงินไปด้วย
เออ
นี่ต้องไปเช็คดู
เออครับนะ
มีเงินมีทองก็เครียดนะคะช่วงนี้
นะเออเก็บไว้เด่นก็ยากนะเออ
ไม่รู้จะไปไว้ไหน ใช่ ขโมยมันเยอะ
ครับเก็บไว้ในตุ่มก็กลัวหายนะครับฝังดินก็กลัวเดี๋ยวปลวกมาโอ้โฮเก็บไว้เซฟก็หาย
นี่ไง คุณนั่นแหละ เก็บไว้ในตุ่ม
โอ
มีอะไรก็ให้ดิฉันช่วยได้นะคะฝากเลขที่บัญชีไว้
้ <laughs>
เผื่อว่าจะโอนมาให้ช่วยเก็บ
ฝากจะ ฝากใจก็แล้วกันนี่นะ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง